หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณอรรณพ สิงห์โตทอง ผู้จัดการทั่วไปของสโมสรชลบุรี FC ได้ออกมาเล่าถึงเส้นทางการทำงานในวงการฟุตบอล และเรื่องราวในสโมสรชลบุรี FC โดยวันนี้เราจะไปพูดคุยกันถึงทัศนคติ และมุมมองของพี่นพที่มีต่อวงการฟุตบอลไทยในขณะนี้กันครับ ว่าจุดเด่นของทีมชลบุรี FC เนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันมานาน นักบอลทุกคนเหมือนกับ กินข้าวหม้อเดียวกัน นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันถึงแม้จะเป็นรุ่น senior junior จะห่างกันเยอะ ยกตัวอย่างณตอนนี้รุ่นที่เหลืออยู่ก็ ไอโมพี่พ่อไอโมเกิด2522
อืม
รุ่นเด็กสุดตอนนี้ ไอ้เจ๋ง วันนี้ใจแสนเกิด2535ห่างกัน13
วันนี้ใจแสง
ปี แต่ทุกอย่างมันก็เหมือนกับเคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน
อืม
อยู่ทุกอย่างมาด้วยกันใช่ไหมทุกๆรุ่น มันก็เหมือนหล่อหลอมมาด้วยกันมันคือสปิริตทีมเกิด พูดจา ฟังกันนะขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายไม่ค่อย มีนอกลู่ทางบ้างแต่น้อยมากแล้วก็ไม่มีแบ่งก๊กแบ่งเหล่า ทุกคน อยู่ใน กรอบเดียวกันหมดผมว่ามันสบาย มันไม่เหมือนกับ ทีมหรือองค์กรอื่นซึ่งแบบมันอาจจะมีหลายกลุ่มหลายก้อนหลายจะมีแทงหลังมีอะไรแต่ที่นี่มั่นใจว่าไม่มี
ไม่มีครับอีก5 ปี10 ปีข้างหน้าในสายตาพี่นพครับฟุตบอลไทยคิดว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ผมว่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ต้องการผมไม่ต้องการให้พัฒนาหน้ามือเป็นหลังมือหรอก ปีหนึ่งพัฒนาแค่ 5% 10% ก็โอเคละรอได้อีก10 ปีถ้าปีหนึ่ง 5% 7% อีก10 ปีมันคือกลายเป็น 70% แล้วพัฒนา
ครับ
รอได้ใช่ไหมเรียกว่าคนไทยต่างๆไม่ชอบการรอ ชอบ หวานกันตรงนี้กูต้องเห็นผลตรงนี้ บางทีมันไม่ใช่บางทีมันก็ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนแบบที่เราทำกันมา
อืม
เราค่อยเป็นค่อยไป เราคิดว่าฐานเราต้องแน่นณวันนี้เราดูแล้วว่าฐานเราดีเยาวชนมีเรามาทุกชุดปีหนึ่งเราสามารถเอาเยาวชนขึ้นมาได้ปีละคน2คนเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วปีหนึ่งเรามีเยาวชนที่เราจบมาประมาณเกือบ30 คน20 กว่าคน
อืม ครับ
เราขอแค่เหลือแค่คนหรือ2คน ที่เหลือเขาก็ไปตามทางที่ของเขาไว้เราไม่เป็นไรนั่นคือโอกาสที่ทางชลบุรีมอบให้เขาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเหลือคน2คนนั่นคือเด็กที่จะอยู่ต่อ
กำไร ครับ คิดยังไงกับคำว่าบอลไทยไปฟุตบอลโลกครับ
โอ้คงยาก คงยากก็ถ้าไปดูไปเชียร์ไงคงได้แต่ถ้าบอลไทยไปเล่นบอลโลกผมว่ายาก คุณแค่เอาแค่16ปี18ปี19ปีบอลเด็กอะถ้าคุณสามารถไปบอลโลกโดยสุจริต
ครับ
นะ ผมว่าก็โอเคละถ้าคุณไปสามารถบอลเยาวชนไปบอลโลกได้อย่านับรวมชุดไปอียิปต์ไปนิวซีแลนด์นะซึ่งโอเคชุดนั้นไม่ต้องพูดถึงละ
ครับ
ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะถ้าบอลเด็กไปบอลโลกทุกชุดนะไม่ว่า16ปีอีก 2-3 ปีขึ้น18หรือ19อีก2ปีไปโอลิมปิกไปอะไรเงี้ยได้ชุดใหญ่ก็ไปได้
อืม
แต่ณตอนนี้ ยังมองเป้าไปชุดใหญ่ไปบอลโลก
อืม
คุณจะไปบอลโลกได้ไงนะเมื่อเยาวชนต่างๆคุณยังไม่ได้ไปเลย
รากฐาน
คุณยังไม่ดีแต่ว่าอาจจะไปเพื่อปลุกกระแสเพื่อหางบประมาณหาเพื่อสร้าง ตัวเอง นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเรื่องของเขาแต่จริงๆแล้วอ่ะ อยากให้มามองถึงการทำบอลเด็ก ซึ่งทุกคนจะมองข้ามทุกคนว่าทำบอลโตดีกว่าเพราะอาจจะได้งบประมาณได้เงินได้หน้าได้ตาได้ชื่อเสียง มันก็มันแล้วแต่มุมมองแต่พวกชลบุรีพวกผมมองที่บอลเด็ก ถ้าเด็กดี โตขึ้นก็ต้องดี
ครับโดยส่วนตัวพี่นพยังคิดว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ยมาผิดทางอยู่ที่สนับสนุนชุดใหญ่อย่างเดียว
มันก็ไม่ได้มีทางมันผมว่าแล้วแต่มุมมองเขาฮะแล้วแต่วิสัยทัศน์ของคน เห็นไหมเราจะบอกว่าเขาไม่ดีไม่ได้ เขาก็ดีของเขาเราก็เราอยู่ส่วนของเราแต่ จะให้ไปร่วมไปอะไร มันก็ต้องดู ฐานดูอะไรว่าเฮ้ยจะช่วยอะไรขนาดไหน ยินดีที่ไปช่วยอยู่แล้วนะก็เคยไปช่วยใช่ไหมแต่เราคิดว่าเอ้ยเราทำของเราให้ดีดีกว่า เมื่อแต่ก่อนเนี่ยเราก็เคยเข้าไปทำทีมชาติที่เยาวชนที่อะไรแล้วเราก็เขาเคย ชวนให้เราเข้าไปทำหลายๆครั้งแต่เราคิดว่า ทำชลบุรีดีกว่าเราจะทำชลบุรีให้ดี เราไม่สามารถไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำแบบชลบุรีสิ
อืม
บอกทีมนู้นทีมนี้ให้แบบเอ้ยมาดูชลบุรีสิเราบอกไม่ได้ เพราะมันเหมือนขี้โม้เหมือนกับเอ้ยมึงดีแล้วเหรอ เราก็เลยต้องกลับมาทำของเราเอง ให้ดี
ให้เขาเห็น
แล้วเขาก็จะมาเห็นเอง ใช่ไหมแต่นั้นดีกว่าผมว่าทำของเราให้ดี ให้ สังคมยอมรับ แล้วเขากระแสก็จะมาเองคนก็มาเองแล้วก็เราก็ต้องยืนหยัด ของเราอย่างนี้ต่อไปทำให้พัฒนาของเราดีขึ้นณวันนี้ นอกจากชลบุรี FC แล้วเราก็จะมีสมาคมฟุตบอลจังหวัดชลบุรี ซึ่ง องค์กรเนี้ยมันเป็นเหมือนองค์ความรู้องค์การพัฒนาเพื่อให้พัฒนาทั้งระบบทุกอย่างไม่ใช่ทีมอย่างเดียว นะผมว่า ชลบุรีมันโชคดีที่ มี ผู้สนับสนุนที่ดีมี backup ที่ดีทั้งรัฐมนตรีสัญญาทั้งนายกวิทยาและอีกคนหนึ่งคือคุณตุ๋ย คุณธนศักดิ์ประเสริฐเขาว่าผมว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ชลบุรีเกิดขึ้นมาได้มันไม่ใช่พวกผมแค่อะไร แค่ คนคนหนึ่งที่มาเดินเรื่องให้เขาเหล่านั้นมา มา mix กันให้ได้จริงๆแล้ว หัวคิดทุกอย่างนะสมองทุกอย่างอยู่คุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะแล้วก็ รัฐมนตรีสนยากับนายกวิทยาก็ผลักดันงบผลักดันแรงสนับสนุนต่างๆมาช่วย ให้ผมแค่ ประสานใช่ไหมมันก็เลย เกิดให้ดีได้
ครับปลายเดือนนี้จะมีการเลือกนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ครับในสายตาพี่นพเนี่ยคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ไหมครับ
ก็ผมว่า ฐานของนายกวาวีเขาก็โอเคเขาก็ดีอยู่แล้วนะฮะ มันคงเปลี่ยนแปลงยาก ก็มันอยู่ที่ตัวนายกวาวีที่ถ้าจะเข้ามาทำใหม่ จะพัฒนา ฟุตบอลไทยได้ดีขึ้นไหม แล้วก็ สิ่งที่ผ่านมาของนายกวาวีอยู่มามีกว่า3 ปี 4 ปี 5 ปีเนี่ย สังคมมันเห็นเองสังคมบอกเองว่าเขาเป็นยังไง ไม่ต้องให้ผมบอกไม่ต้องอะไรบอกนะฮะ นายกวาวีดีไหมก็ดีมี power ไหมก็มีใช่ไหมแต่เขาอาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างอาจจะ เกรงใจหรืออะไรบ้างนะมันก็ ผมว่าสังคมอ่ะเห็น การเปลี่ยนแปลงอ่ะอยากให้มีไหมอยากให้ มีเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เป็นเปลี่ยนแปลงที่นายก อยากจะอยู่นายกวีแต่การเปลี่ยนแปลงในระบบการจัดการทั้งเรื่องภายในประเทศทั้งเรื่องการพัฒนาโค้ชพัฒนาเยาวชนพัฒนาระบบการแข่งขัน หลายๆอย่างในต่างประเทศผมรู้ว่า power นายกวีเขาดีอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแตะเขาแต่อยากให้เขามาตระหนักถึงการพัฒนาเยาวชนนะฮะการสร้างโค้ชพื้นฐานต่างๆและการระบบการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ซึ่ง สมาคมส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจไปมองโยนไปให้กรมพละโยนไปให้กกท.ซึ่งมันไม่ใช่ มันบอลนักเรียน
ครับ
แต่คุณต้องมามองถึงเยาวชนนักเยาวชนตัวเนี้ยที่คุณจัด FA Youth เนี่ย ก็ห่วยแตก
อืม
ใช่ไหมจัดไปได้ยังไงบอลอย่างนี้ใช่ไหมระบบระเบียบการแข่งขันก็ไม่ดีจัดเหมือนกับขอพิธีจัดไปเอาหน้า
อืม
FC เขาซึ่งมันไม่ใช่ ใช่ไหมคือทำอย่าทำงานเอาหน้าอยากให้ทำงานโดยสุจริตใจแล้วก็คิดว่าพัฒนาดีกว่า
สุดท้ายครับให้พี่นพฝากถึงแฟนบอลชลบุรีหน่อยครับ
ก็บอกว่าชลบุรี FC มีวันนี้ได้นอกจากพวก คณะกรรมการแล้วอะผมว่าจุดใหญ่มันอยู่ที่ แฟนบอล แฟนบอลอาจจะมี นอกลู่นอกทางบ้างกระทบกระทั่งบ้างหรือ สร้างความหนักใจให้ทางพวกผมบ้างแต่ผมก็ไม่เคยว่าเพราะว่านั่นคือการพัฒนาเราคิดว่า มันก็มีบ้างอ่ะใช่ไหมที่จะเป็นตัวต้นเหตุหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็จะโดนสกรีนโดน แฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ซึ่งมองว่าอย่างทำอย่างนี้ไม่ดีก็จะโดนเขา พิพากษากันเอง ผมว่าให้เวลาเป็นเครื่องหล่อหลอมเขาไปสร้างประสบการณ์ให้เขาผมไม่เคยไปว่าแฟนบอลผมคิดว่าแฟนบอลน่ะ เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันสโมสรเป็นการช่วยสโมสรฉะนั้น ชลบุรี FC มาได้เพราะแฟนบอลก็อยากให้แฟนบอลทุกคน ร่วมใจร่วมเชียร์แล้วก็พัฒนาการเชียร์แล้วก็ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกับสโมสรในการพัฒนาด้านต่างๆสโมสรบอกอะไรก็ขอให้ เชื่อขอให้รับฟังร่วมมือกันนะฮะกระทั่งเรื่องสูบบุหรี่เรื่องเอาแอลกอฮอล์เข้าสนามเรื่อง รักษาสิทธิ์ในเก้าอี้ของตัวเองหรือการเชียร์อย่าให้มีการอารมณ์บ้าคลั่งหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมอย่าให้ก็ขอให้อยู่ในกรอบอยู่ในอะไร ดีกว่า
โอเคครับและนี่ก็เป็นแนวคิดของผู้ชายที่ชื่ออรรณพสิงห์โตทองนะผู้จัดการทั่วไปของสโมสรชลบุรี FC นะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่นพนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ